สวัสดีครับ ผมเก่งมิดฟิลด์ครับ รับหน้าที่มาวิเคราะห์ฟันธงในศึกฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ในศึกฟุตบอลลีกยุโรปที่ลงเตะกันอย่างมากมาย คู่ที่น่าสนใจไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่าง RB ไลป์ซิกทีมอันดับ 4 ของตารางพบกับไมนซ์05 ทีมอันดับ 10 ของตาราง โดยคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราสถิติที่ทั้ง 2 ทีมพบกันมา เกมล่าสุดไมนซ์เปิดบ้านถล่มไลป์ซิกไปได้ถึง 3-0 แต่เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีม RB ไลป์ซิกพวกเขาเป็นทีมเจ้าบ้านในเกมนี้ โดยเกมล่าสุดพวกเขาเล่นในบ้าน ทำได้เพียงเสมอกับโรเซนบอกไป 1-1 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก ส่วนทางด้านไมนซ์05 พวกเขาเล่นเกมในลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำได้เพียงเสมอกับฮันโนเวอร์ไปได้ 1-1 เช่นเดียวกัน ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมไลป์ซิกเกมรุกน่าจะลงกันครบทั้งเดียโก้เดมเม่ เควินคัมเพิล ติโมแวร์เนอร์ และยูซุฟโพเซน ส่วนทางด้านไมนซ์ที่มี 3 ประสานในแนวรุกอย่างชองมาเตอุส ชองฟิลิปมาเตต้า และโรบินไควซอนลงครบเช่นเดียวกัน เกมนี้ไลป์ซิกอาจจะมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดี แต่ด้วยอัตราต่อรองที่ออกมาค่อนข้างแพง ไมนซ์ไม่ง่ายขนาดนั้น และเกมล่าสุดไลป์ซิกพวกเขาฟอร์มไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน แต่ไมนซ์มี 5 เกมหลังสุดที่ค่อนข้างดี คู่นี้ผมแนะนำให้เชียร์ไปที่ไมนซ์ดีกว่าครับ น่าจะแพ้ ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาด ดูแล้วไมนซ์น่าจะยันเสมอได้ด้วยซ้ำ คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ไมนซ์ครับ ไปกันที่อีกหนึ่งคู่ ในศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนในคู่ดึก เป็นการพบกันระหว่าง เลบันเต้ทีมอันดับ 6 ของตารางพบกับบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงของฤดูกาลในเวลานี้ คู่นี้เตะกันในเวลา 02:45 ตามเวลาบ้านเรา เกมล่าสุดที่พบกันมาของทั้งสองทีม ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเลบันเต้เปิดบ้าน เอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ถึง 5-4 และเกมล่าสุดของทั้งสองทีม เลบันเต้พวกเขาบุกไปเสมอกับอีบามาได้ 4-4 ส่วนท่านบาร์เซโลนาในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขา เปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 1-1 แต่ในรายการนี้พวกเขาเก็บตัวผู้เล่นชุดหลักไว้ค่อนข้างเยอะเพราะพวกเขาเข้ารอบไปแล้ว มาดูความพร้อมของตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเลบันเต้เกมรุกทั้งโคเก้โคเซ่คัมปาน่าและมีหน้าคู่อย่างโลเก้มาตี้โคเซ่หลุยโมราเลสลงกันครบ ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาเกมนี้ตัวหลักๆที่พักไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน่าจะได้ลงกันครบ ทั้งลีโอเนลเมสซี่หลุยส์โซเลส อุสมานเดมเบเล่อาตูโรวีดาวและอีวานลาคิติช แต่บาร์เซโลนาเกมนี้พวกเขาด้วยอัตราต่อรองและมีอัตราต่อรองที่ค่อนข้างแพงต่อถึง 2 เสาไฟฟ้า ดูแล้วเกมนี้บาร์เซโลนาน่าจะเอาชนะเลบันเต้ได้ไม่ขาด ดูแล้วคู่นี้ให้เชียร์ที่เจ้าบ้านเลบันเต้ดีกว่าครับ 2 ทีมที่น่าเชียร์ในคืนนี้ที่ผมมาวิเคราะห์วันนี้ ไปกันที่ทีมแรกไมนซ์05 ครับ และอีกคู่หนึ่งเป็นทางด้านเลบันเต้ครับ